สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สรุปเอาบทเรียนสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆกำลังเจอปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่าอยู่ สามารถจะนำไปปรับใช้ได้ทันท่วงที ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ยามไปสวนทุเรียนมาประมาณห้าสวน เจอว่าสามในห้าของสวนเนี่ยมีการเข้าทำลายของเชื้อราไฟทอปธอร่า บางสวนต้องโค่นต้นทิ้งไปแล้ว บางสวนก็อยู่ระหว่างการรักษา อาการยังน่าเป็นห่วง สาเหตุก็คือปีนี้เป็นปีที่ฝนตกชุก อากาศปิดฟ้ามืด โดยเฉพาะแปลงที่ระบบการระบายน้ำไม่ดี หรือไม่ได้ตัดแต่งกิ่งคุมทรงพุ่มมาตั้งแต่ต้นฤดู ถึงตอนนี้บางทีก็แก้ไขไม่ได้ละ เดินสำรวจแปลงก็เจอกับเชื้อไฟทอปธอร่า ดูตอนเช้าเจอแผลเป็นรอยมีน้ำเยิ้ม ดูตอนบ่ายใบซีด สภาพใบบางใบมีเชื้อราอยู่ มันมีบางกรณีเหมือนกัน สวนบางแปลงเนี่ยตัดแต่งกิ่งดี วางระบบแปลงดี แต่ไฟทอปธอร่ามันมากับน้ำที่ท่วมขังจากแปลงข้างเคียง แล้วแปลงข้างเคียงเนี่ยพอเราไปเดินดูเนี่ย โอ้โห ต้นป่วยเยอะมากเลย ถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วก็ไหลผ่านแปลงเรานะ ตรงนั้นก็ต้องระวัง เพราะนั้นเรื่องของไฟทอปธอร่าพอมันเกิดการระบาดขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้องแก้ไขให้ไว วิธีการแก้ไขอย่างแรกเลยที่พี่ยามเคยคุยกับอาจารย์โต๊ด ใครสามารถที่จะวางแผนให้โคนต้นสะเด็ดน้ำได้เร็ว ออกแบบแปลงให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สามารถระบายน้ำออกจากโคนต้นได้เร็ว ทรงพุ่มโปร่งตัดแต่งกิ่งดี ส่วนนั้นก็มีโอกาสที่จะเจอกับไฟทอปธอร่าน้อย แต่ถ้าต้นทึบไม่จัดการทางระบายน้ำปล่อยน้ำท่วมขัง ความเสี่ยงที่จะมีไฟทอปธอร่าเข้าทำลายก็เยอะขึ้น คราวนี้พอไฟทอปธอร่าเข้ามาทำลายแล้วเนี่ย เราจะต้องเดินสำรวจให้ทันครับ ปกติไฟทอปธอร่าช่วงที่มันเข้าทำลายต้นพืชเนี่ย สปอร์ก็มากับน้ำแล้วก็เข้าไปทางรากขึ้นไประบบน้ำผ่านท่อน้ำขึ้นไปบนต้น ชาวสวนจะต้องเร่งเดินสำรวจหลังจากที่ต้นอยู่ในสภาพแช่น้ำน้ำท่วมขัง อากาศปิดฝนตกหนัก ต้องเดินสำรวจก่อนเลยว่ามีอาการเป็นรอยแผลช้ำตอนเช้าไหม หรือว่าถ้าเป็นตอนบ่ายก็เดินดูใบ และต้องเข้าใจว่าเชื้อโรคจะปรากฏตัวได้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าเกิดว่า อากาศเปิดฟ้าเปิดมีแสงแดดต้นเริ่มถึงเคาะแสงมีการดูดน้ำขึ้นจากโคนต้นไปยังปลายต้น ต้นก็จะดูดเอาเชื้อราขึ้นไปเต็มๆเลย เราจะเห็นเชื้อราภายในไม่กี่วันหลังจากที่แดดมา เพราะนั้นถ้าเกิดรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเกิดเห็นว่าอากาศปิดหลายวันเดินดูต้นเห็นลักษณะของการเข้าทำลายของเชื้อราแล้ว ต้องรีบจัดการครับ การจัดการเบื้องต้น ถึงตอนนี้จะต้องใช้เคมีละ สารเคมีที่ใช้ในการป้องกันเบื้องต้นเนี่ย เท่าที่เรารู้จักก็คือฟอสอิทิลอลูมิเนียมกับกรดฟอสฟอนิกแอซิด ซึ่งเป็นลักษณะของสารประเภทดูดซึม สามารถที่จะฉีดพ่นทรงพุ่ม หรือ เอาใส่เข็มฉีดยาฉีดเพื่อฝังเข็มให้ต้นดูดน้ำยาขึ้นไปก็ได้ วิธีการฝังเข็มเพื่อนชาวสวนจะต้องฝังช่วงเช้าในวันที่อากาศโปร่งแดดออก เทคนิคการฝังนะครับใช้ดอกสว่านเบอร์ ห้าจุดห้า เจาะเข้าไปจนกระทั่งสุดดอก แต่เวลาที่เราเอาปลอกเข็มใส่ลงไปเนี่ยให้ใส่ไปแค่ครึ่งเดียว เสร็จแล้วผสมน้ำยากับน้ำเปล่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเอาใส่กระบอกฉีดแล้วก็ตั้งกระบอกตะแคงหน่อยนึงอัดน้ำยาเข้าไปเสร็จแล้วใช้ตะปูตรึงไว้ไม่ให้มันแรงดันของต้นอ่ะมันอัดน้ำยาออกมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงน้ำยาควรจะขึ้นต้นได้หมดในหลอดเนี่ยนอกจากจะใช้กรดฟอสฟอนิกแอซิดบางคนอาจจะไปใช้สารอย่างอื่นด้วยก็ได้แต่การผสมสารเนี่ยขอให้เข้าใจว่าจะต้องผสมแล้วเนี่ยสารใสไม่มีขุ่นไม่มีตกตะกอนถ้าเกิดมีลักษณะของตะกอนหรือสารขุ่นเนี่ยมันจะฉีดเข้าต้นยากครับแล้วก็ไม่ได้ผลกรณีที่เริ่มเห็นรอยแผลเน่าเข้ามาแล้วหรือเริ่มเห็นบริเวณใบเนี่ยมีลักษณะของเชื้อราอยู่นอกใบนะอันนี้เราต้องดำเนินการขั้นต่อไปแล้วถ้าเกิดเป็นแผลที่ลำต้นเนี่ยนะครับก็จะให้ใช้สารเคมีประเภทที่ออกฤทธิ์แบบสัมผัสคำว่าสารออกฤทธิ์แบบสัมผัสก็คือเป็นสารที่ทาตรงไหนเห็นผลตรงนั้นสารเคมีที่ออกฤทธิ์แบบสัมผัสเนี่ยนะครับเมื่อฉีดพ่นลงบนชิ้นส่วนของพืชเนี่ยมันก็จะปกคลุมผิวตรงนั้นแหละเพื่อไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราหรือยับยั้งการสร้างสปอร์บริเวณที่สัมผัสโดยตรงกลุ่มนี้เท่าที่ไปดูในสวนที่เราใช้กันปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น copper oxychloride cuprous oxide cyazofamid Bordeaux mixture mancozeb อันนี้พยายามพยายามจะเรียงลำดับตาม ความน่าสนใจแล้วก็การใช้ประโยชน์ในการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับจริงๆ Bordeaux mixture เนี่ยมันเป็น copper บวกกับซัลเฟอร์บวกกับปูนขาวนั่นแหละแต่เขาเรียกว่า Bordeaux mixture แต่หลักๆตอนนี้ที่เราใช้แล้วก็ได้ผลดีก็คือ copper oxychloride แต่ถ้าเกิดใครจะไปใช้ mancozeb ใช้ได้นะครับ การถากแล้วก็ทาแผลบริเวณจุดสัมผัสเนี่ยเป็นเทคนิคที่จะต้องฝึก พยายามอย่าถากเข้าเนื้อไม้ลึกเกินไปแล้วก็ให้ถากถ้าสมมติเราเห็นแผลเนี่ยเราก็ถากให้มันกว้างไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อเปิดรอยแผลเพื่อจะให้น้ำยามันลงไปสัมผัสฆ่าเชื้อราบริเวณนั้นให้หมดแต่ถ้าเกิดเราไปถากลึกเกินไปแล้วก็ถากรอบโคนต้นเนี่ยมีโอกาสที่ต้นนั้นจะตายเพราะถูกเราถากปกติหลังจากที่เราใช้สารประเภทสัมผัสแล้วเนี่ยแผลจะต้องแห้งถ้าเกิดใช้แล้วแผลไม่แห้งแสดงว่ามันเกิดอาการดื้อยาแล้วที่พยายามเจอก็คือเมทาแล็กซิลซึ่งเป็นสารดูดซึมแต่ว่ามันเป็นสารที่นิยมใช้เอามาเป็นสารที่ใช้ทาด้วย ปรากฏว่าหลายๆสวนทาจนกระทั่งเชื้อมันดื้อราไปแล้วไม่ค่อยได้ผลครับ ต้องเดินดูด้วยว่าหลังจากเราพ่นยาหรือว่าทายาแล้วเนี่ยถ้าเป็นแผลที่เริ่มต้นแผลต้องหายถ้าเกิดที่ใบเนี่ยนะครับปกติเชื้อราขึ้นใบมันก็สีดำๆใช่ไหมถ้าเกิดยาได้ผลเนี่ยใบจะต้องแห้งและเชื้อราเนี่ยจะต้องกลายเป็นสีขาวคือถูกทำลายเซลล์ลงไปตรงนั้นต้องสังเกต คราวนี้กรณีที่ภายนอกไม่มีแผลแต่ว่าต้นมีลักษณะสีเหลืองเห็นการเข้าทำลายเห็นที่ใบเนี่ยมีบางจุดเชื้อราขึ้นมาแล้วแนะนำให้ใช้สารที่มีกลไกการทำงานแบบดูดซึมสารแบบดูดซึมก็คือเป็นสารที่ออกฤทธิ์เมื่อฉีดพ่นลงบนพืชแล้วจะถูกดูดซึมเข้าไปภายในเนื้อเยื่อพืชสามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปในส่วนต่างๆได้ทั่วทั้งต้นพืช ปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงสารแบบดูดซึมที่แนะนำนะครับก็จะมี เฮกซาโคนาโซลฟอสเอทิลอลูมิเนียมฟอสฟอนิกแอซิดอิทริไดอะโซนอันนี้เป็นสารดูดซึมแบบเดี่ยวๆที่ใช้ในการผสมน้ำพ่นฉีดทั่วทรงพุ่มหรือฉีดบริเวณลำต้นที่มีเชื้อราก็ได้ เราสามารถที่จะใช้มีดขูดผิวลำต้นเพื่อกำจัดพวกตะไคร่น้ำพวกเชื้อราที่มันขึ้นเนี่ยเปิดให้สารสัมผัสกับเนื้อไม้ได้เต็มที่แล้วก็ฉีดสารเลยก็ได้ เพราะปกติเชื้อราอาจจะมาชอบกินบริเวณเปลือกไม้ซึ่งมีท่ออาหารมันมีอาหารเชื้อราก็เลยมาขึ้นรวมถึงพวกตะไคร่น้ำหรือว่าพวกไลเคนพวกราดำอื่นๆซึ่งมันไม่อันตรายหรอกแต่ว่ามันจะคล้ายๆเป็นเกราะป้องกันไม่ให้น้ำยาเข้าไปทำลายไอ้ตัวเชื้อราร้ายๆเนี่ย เพราะนั้นเราก็ต้องมีแรงงานใช้มีดแผ่นมีดนะครับแต่อย่าคมมากนะถ้าคมมากเดี๋ยวอาจจะทำลายเนื้อไม้มากเกินไปก็ได้ ไปขูดต้นให้มันสะอาดเสร็จแล้วพ่นยาก็ได้เหมือนกันคราวนี้สุดท้ายแล้วปรากฏว่าเอาไงก็ไม่อยู่แล้วเราก็จะต้องใช้สารที่มันมีฤทธิ์มากกว่านั้นจากงานวิจัยของอาจารย์อรพันธ์งานวิจัยของนักโรคพืชต่างๆเนี่ยปัจจุบันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดกรณีที่การระบาดของโรคร้ายแรงเนี่ยก็จะต้องใช้กลุ่มสารผสมกันคือแบบ สัมผัสบวกดูดซึมหรือดูดซึมบวกดูดซึมแต่คนละกลุ่มตัวอย่างของแบบสัมผัสบวกดูดซึมก็มีคลอโรทาโลนิลบวกอะซอกซิสโตบินส่วนตัวอย่างของกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดมีหลายตัวมากเลยครับทีบูโคนาโซลบวกไตฟ็อกซิสโตบิน ทีบูโคนาโซลบวกอะซอกซิสโตบินไดฟิโนโคนาโซลบวกอะซอกซิสโตบิน พวกนี้บริษัทเคมีก็ทำมาเพื่อให้มันเสริมฤทธิ์มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดเชื้อราได้มากขึ้นพวกสารที่เป็นสารผสมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวเดียวที่แยกออกมาขายเราก็ใช้ได้อย่างเช่นว่าบางคนไปซื้ออะซอกซิสโตบินมาบางคนไปซื้อทีบูโคนาโซลมาเดียวๆก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามีผสมกันออกมาก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเลือกตัวไหนจะเห็นว่าไอ้กลุ่มสามบวกสิบเอ็ดมันไม่มีเมทาแล็กซิลแล้วเมทาแล็กซิลมันก็มีคนทำอยู่นะครับก็คือเรียกเมทาแล็กซิล เอ็ม บวกกับโปคาโมคาบหรือว่าบวกกับแมนโคเซปแต่ปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากเมทาแล็กซิลเนี่ยมีงานวิจัยบอกว่าเชื้อราเนี่ย มันดื้อต่อยาเมทาลักซิลเขาก็เลยแนะนำกลุ่มสามบวกสิบเอ็ด ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันสามบวกสามอย่างเช่นไดฟิโคนาโซลบวกโพพิโคนาโซลหรือว่าโพคาราดบวกโพพิโคนาโซลก็มีออกมาขายเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีสารค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยให้เพื่อนชาวสวนเลือกใช้แต่เราไม่ต้องไปเลือกซื้อทั้งหมดนะครับเราเลือกเพียงแค่สามกลุ่มคือแต่ละกลุ่มเนี่ย ถ้าเราเลือกพ่นตัวเดียวก็พ่นไปหรือจะพ่นไอ้ที่มันผสมมาแล้วสามบวกสิบเอ็ดเนี่ยก็พ่นไปตามอัตราแต่มันต้องมีการสลับกันอย่างเช่นว่าเราพ่นทุกเจ็ดวันเดินดูซิสภาพต้นดีขึ้นไหมถ้าเกิดพ่นไปสามรอบหรือยี่สิบเอ็ดวันแล้วยังไม่ดีเนี่ยแสดงว่าเชื้อมันดื้อยาแล้วเราจะต้องเปลี่ยนไปใช้สารกลุ่มอื่นหรือตัวอื่นวนกันอยู่ สองสาม กลุ่มประมาณนี้ไม่ใช่ว่าได้ข่าวว่าตัวนั้นดีก็ไปซื้อมาตัวนี้ดีก็ไปซื้อมา แล้วเวลาซื้อมาเนี่ยพยายามลองศึกษาดูครับว่าไอสารนั้นมันอยู่ในกลุ่มไหนเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเราไปซื้ออีกชื่อนึงชื่อการค้าแตกต่างกันไปแต่ว่าชื่อสารสามัญอยู่กลุ่มเดียวกันอย่างนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์ ปีนี้เป็นปีที่ไฟทอปธอร่าระบาดแรงจริงๆชาวสวนบางคนนี่สู้จนไม่รู้จะทำยังไงละ แต่อย่างว่าครับบางทีต้นทุเรียนเนี่ยเราปลูกมาแปดปีเก้าปียังได้ลูกไม่คุ้มกับการลงทุนเลยหรือบางทีอายุสิบกว่าปีปีที่แล้วต้นหนึ่งได้สามร้อยกิโลปีนี้ต้นป่วยเจ้าของก็ใจแป้วแล้วก็ต้องหาวิธีการป้องกันรักษาก็ทำกันไปครับก็พยายามทำความเข้าใจพยายามเดินดูแปลงพยายามตรวจสอบจดบันทึกการใช้ยาแล้วก็หากลไกวิธีการฉีดการพ่นยาที่ได้ประโยชน์ บางทีถ้าเราพ่นบริเวณใบแต่ว่าเชื้อรามันเข้าที่ต้นอาจจะต้องขูดเปลือกแล้วก็ล้างต้นอ่ะพ่นเรียกพ่นล้างต้นหรือบางทีมันเป็นที่กิ่งไหนกิ่งหนึ่งมีหลายใบเป็นเราอาจจะตัดใจนะครับพ่นยาฆ่าราเสร็จแล้วก็ตัดกิ่งนั้นออกไปเลยแล้วก็มาบำรุงรักษาต้นที่สำคัญนะครับเราต้องเข้าใจสรีรวิทยาของต้นไม้พอสมควรต้นทุเรียนเนี่ยการเข้าทำลายของเชื้อรามันมากับระบบน้ำ ถ้าเกิดเราปล่อยให้ต้นมันดูดน้ำขึ้นมาเกินไปแล้วเราไม่ได้ฆ่าเชื้อราบริเวณโคนต้นเนี่ยบางทีต้นก็จะดูดเอาสปอร์ราขึ้นไปมันมีเทคนิคในการที่จะลดปริมาณราที่จะขึ้นไปที่ต้นอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะตัดใบออกบางคนอาจจะงดการให้น้ำหรือบางคนอาจจะ ใช้ น้ำปูนใสปูนขาวเอาไปลดบริเวณตรงพุ่มเพื่อฆ่าเชื้อราบริเวณรากซะก่อน ก็ทำได้เหมือนกันแต่การใช้พวกสารเคมีพวกสารดูดซึมผู้ผลิตอาจจะบอกว่าเคลื่อนที่ได้ดีในดินจากการลองในแปลงเนี่ยบางแปลงเขาบอกว่าไม่ได้ผลเหมือนกันเขากลับไปเจอว่าน้ำปูนใสพวกปูนขาว ได้ผลมากกว่าอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาการเข้าทำลายของไฟทอปธอร่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ถ้าเกิดสุดท้ายอะไรไม่ได้แล้วบางทีเราก็ต้องยอมตัดใจนะครับ จำเป็นต้องโค่นก็ต้องโค่น ค่อยๆปลูกใหม่ ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะยอมรับมันและเดินหน้าต่อไปได้ไหมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกทุเรียนครับสวัสดีครับ